มีขึ้นอีกอย่างขอแชร์กรามค้างค่ะ ในส่วนของกรามค้างเนี่ยถามว่ามันคือการหัวเราะจนกรามค้างไหม ไม่ใช่ มันคือการยิ้มกว้างจนกรามค้าง และคนที่เข้าใจเนี่ยบอกได้เลยว่าเลเวลไม่ธรรมดา และจะบอกว่ามันกรามค้างจริง อืม ทำไมถึงรู้ เรา research เรา research ข้อมูลมา มีเพื่อนบอกมาอีกทีหนึ่ง เพื่อนเราบอกเรามาอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย position นั้นมันทำให้กรามค้างได้จริงนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นการอ้าปากค้างเอาไว้นานๆ การอ้าปากกว้างเป็นระยะเวลานาน และอยู่ในท่าเดิมนานๆ สุดเหมือนเวลาเราไปหาหมอฟัน แล้วก็อ้าปากนานอย่างงี้ นึกออกไหม แล้วมันจะเกิดการกรามค้าง อันนี้คือเรื่องจริงนะ เรื่องจริงคือกล้ามเนื้อเนี่ยมันยืด ไม่ใช่ยืดสิ มันหด มันหดตัวนานจนแบบบางทีเนี่ยมันจำ position นั้นไปแล้วสำหรับกล้ามเนื้อนะคะ เราก็ต้องมาบริหารกรามกันใหม่หลังจากเสร็จภารกิจ แต่ใดๆก็ตามระหว่างทางคนที่อยู่ชั้นสองเนี่ยให้เช็คคนที่อยู่ชั้นล่างด้วยว่ายังหายใจดีอยู่ไหม อากาศยังถ่ายเทสะดวกอยู่ไหม เฮ้ย เราไม่ใช่แบบอยู่ชั้นสองเราสบายใจ เราอากาศปลอดโปร่ง เราจะไม่สนใจคนที่อยู่ชั้นหนึ่งเลย มันไม่ได้เราต้องเช็คด้วย เราอย่ามองฟ้ามองนกอย่างเดียวมันไม่ได้ เราต้องเช็คดูด้านล่าง เฮ้ย คนที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย เนื่องจากว่าอากาศมันถ่ายเทไม่สะดวก เรียกว่า flow air flow มันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเช็คเขานิดนึงว่า เฮ้ย ยังหายใจอยู่ไหม ยังมีช่องอากาศในการหายใจอยู่ไหม อย่าให้เขาได้อยู่ห้องปิดตาย เพราะเราอาจจะเป็นหนังคอตกได้ และถ้ามันเกิดเหตุสลด เราจะไปแจ้งความกับใครได้ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราจะไปเล่ากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไง หรือถ้าเราขึ้นลงขึ้นศาล เราจะไปชี้แจงกับท่านอัยการยังไง จะอธิบายเหตุการณ์นี้ไงมันยาก เราเตรียมคำตอบไว้มัน มันคือเหตุการณ์ที่น่าเศร้า เพราะฉะนั้น <laughs> อย่าให้มันถึงขั้นนั้น เราคอยเช็คว่า เฮ้ย เอ้ย แหวกหน่อยไหม มีอากาศหายใจไหม เพราะนี่จากประสบการณ์ของเพื่อน เล่ามาว่าเฮ้ย อยู่ชั้นล่างมันหายใจไม่ออก มันหายใจไม่ออก มันพูดไม่ได้ มันเหมือนการดำน้ำไม่เกินจริง อันนี้คือดำน้ำลึกเลย เพราะว่ามันไม่ใช่การ snorkel ละ มันคือการดำแบบสกูบ้า มันคือการ diving เรียกได้ว่าเช็คเขานิดนึง เพราะบางทีเขาพูดไม่ได้ เขาสื่อสารไม่ได้ เขาอาจจะต้องใช้ภาษามือ ภาษาใดๆ ว่าแบบ ไม่โอเคแล้ว ไม่โอเคแล้วครับ ทางหน่วยเรือด้านบนช่วยส่งถังออกซิเจน หรือกำลังเสริมนี่ช่วยหน่อย หายใจไม่ออก มันพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ชั้นบน หน่วยด้านบนเนี่ยต้องคอยเช็คเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน และเช่นเคย ใครมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นของเพื่อนเหมือนเราเหมือนเราของเพื่อนเนี่ยก็มาเล่ามาแชร์กันได้นะคะว่าเฮ้ย position นี้เราผ่านความเป็นความตายมาแล้วอย่างไร อันนี้ก็ขอให้อภิปรายมานะคะในคอมเมนต์เนาะ